นี่คือเงินเล่าได้ The Money Tale กับผมณัฐทินันท์เศรษฐนิตนิรันดร์ ถ้าให้พูดถึงคำว่าทองคำหลายคนอาจจะนึกถึงร้านทองแถวบ้าน เสียงตะโกนเรียกรับทองไหมจ๊ะ หรือสร้อยคอสีเหลืองอร่ามหรือตัวกระจกที่สะท้อนแสงจ้าๆ จนตาแทบหรี่ไม่ทัน แต่ในโลกของการลงทุน ทองคำไม่ใช่แค่ของสวยงามที่ใส่ติดตัวเพื่อโชคลาภหรือความมั่งคั่งนะครับ มันคือสินทรัพย์ระดับโลกที่อยู่คู่กับระบบเศรษฐกิจมานานกว่า ห้าพัน ปี และที่สำคัญ ทองคำคือหนึ่งในไม่กี่สิ่งบนโลกที่ไม่เคยล้มละลาย จะสงคราม จะเงินเฟ้อ จะดอกเบี้ยขึ้น ดอกเบี้ยลง ทองก็ยังคงเป็นทองอยู่วันยังค่ำ วันนี้เลยอยากชวนคุยกันแบบเพื่อนๆ ในหัวข้อที่คนอยากเริ่มต้นต้องรู้ก่อนลงสนามจริง นั่นคือ ห้า ข้อควรรู้ก่อนเริ่มลงทุนทองคำ ไม่ต้องกลัวว่าจะเข้าใจยากครับ ผมจะเล่าแบบช้าๆ ฟังเพลินๆ เหมือนนั่งจิบกาแฟคุยกัน เอาละพร้อมไหมครับ ไปเริ่มกันเลย ข้อที่ หนึ่ง ทองคำคืออะไรในโลกการลงทุน ไม่ได้มีแค่ทองแท่ง รู้ไหมครับว่าเวลาพูดถึงการลงทุนทองคำคนส่วนใหญ่มักจะคิดแค่ว่า ก็ซื้อทองแท่งสิ เก็บไว้เดี๋ยวราคาขึ้นก็ค่อยขาย ซึ่งก็ไม่ผิดครับ แต่ความจริงแล้วทองคำในตลาดการลงทุนมันมีหลายแบบมากกว่านั้นนะครับ ลองแบ่งง่ายๆ ออกเป็น สี่ แบบหลักๆ เลยนะครับ ทองคำแท่ง หรือ physical gold แบบนี้คลาสสิกสุดครับ เห็นจับต้องได้น้ำหนักชัดเจน เช่น หนึ่ง บาท ห้า บาท สิบ บาท เหมาะกับคนที่อยากถือของจริง เก็บไว้ระยะยาว ปลอดภัยในใจ แต่ข้อเสียคือมีค่ากำเหน็จ ค่าขนส่ง และต้องเก็บรักษาให้ดีนะครับ เพราะถ้าหายไม่มีใครช่วยได้นะครับ ทองรูปพรรณหรือ Jewelry ซื้อไว้ใส่ก็ได้ ขายคืนก็ได้ แต่ต้องเข้าใจว่าราคาทองรูปพรรณจะหักค่ากำเหน็จเสมอตอนขายคืน เพราะฉะนั้นอย่าซื้อเพื่อลงทุนอย่างเดียว ให้คิดว่าเป็นของใช้ที่มีมูลค่าเก็บได้ด้วยจะดีกว่า ทองคำออนไลน์หรือ Gold Saving Digital Gold อันนี้มาแรงมากในยุคนี้ครับ เราสามารถซื้อขายทองผ่านแอป หรือเว็บของร้านทองได้เลย เช่น เอ็ม ที เอส หัวเส้งเฮง Intergold เป็นต้น ข้อดีคือไม่ต้องถือทองจริงครับ แต่เราซื้อในรูปแบบของหน่วยลงทุนที่อิงกับราคาทองจริง สะดวก รวดเร็ว และสามารถซื้อได้แม้เงินน้อย ทองคำในตลาดโลก หรือ Gold Futures อี ที เอฟ อันนี้เหมาะกับสายลงทุนจริงจังครับ เป็นการซื้อขายทองในตลาดอนุพันธ์ หรือผ่านกองทุนทองคำ เช่น เอส พี ดี อาร์ Gold Trust สามารถทำกำไรได้ทั้งขาขึ้นและขาลง แต่ต้องมีความรู้เรื่องกราฟ การบริหารความเสี่ยง และตลาดโลกพอสมควร สรุปง่ายๆ ข้อนี้ก็คือ ทองคำไม่ได้มีแค่แบบเดียว อยากลงทุนต้องเลือกให้เหมาะกับสไตล์ชีวิต และเป้าหมายการเงินของเราครับ ข้อที่ สอง รู้จักปัจจัยที่ทำให้ราคาทองขึ้นลง อันนี้สำคัญมากเลยนะครับ เพราะมือใหม่หลายคนเข้าใจผิด คิดว่าทองขึ้นเพราะเศรษฐกิจดี หรือทองลงเพราะทองแพงเกินไป แต่จริงๆ แล้วราคาทองขึ้นลงมันเกี่ยวข้องกับหลายปัจจัยที่ซับซ้อนกว่านั้นนะครับ มาดูกันว่าปัจจัยหลักๆ มีอะไรบ้าง ค่าเงินดอลลาร์สหรัฐ หรือ ยู เอส ดี เพราะราคาทองในตลาดโลกคิดเป็นดอลลาร์ ถ้าดอลลาร์แข็ง ราคาทองมักจะลง ถ้าดอลลาร์อ่อน ราคาทองก็มักจะขึ้น เพราะนักลงทุนจะโยกเงินไปหาทรัพย์สินที่มั่นคงกว่าครับ เงินเฟ้อ inflation ทองคำถูกเรียกว่าเกราะป้องกันเงินเฟ้อ เพราะเมื่อค่าเงินลดลง ทองคำยังคงมูลค่าไว้ได้ ดังนั้นถ้าเศรษฐกิจมีแนวโน้มเงินเฟ้อสูง ราคาทองมักจะขยับขึ้น อัตราดอกเบี้ย interest rate ถ้าดอกเบี้ยขึ้น คนมักหันไปฝากเงินหรือซื้อพันธบัตรมากกว่า ถือทองทำให้ราคาทองอาจปรับตัวลงนะครับ แต่ถ้าดอกเบี้ยลดลงเมื่อไหร่ ทองคำจะกลับมาโดดเด่นอีกครั้ง สถานการณ์โลก geopolitical risk สงคราม ความไม่แน่นอนทางการเมือง โรคระบาด เหตุการณ์เหล่านี้ทำให้นักลงทุนหนีความเสี่ยงแล้วไปซื้อทองเก็บไว้ ทำให้ราคาทองพุ่งขึ้นได้ในชั่วข้ามคืนนะครับ อุปทานและอุปสงค์ หรือ demand and supply เช่น ปริมาณการผลิตทองในเหมืองทั่วโลก หรือการซื้อทองของธนาคารกลาง ถ้าความต้องการมากกว่าปริมาณที่ผลิตได้ ราคาก็ย่อมขึ้น พูดง่ายๆก็คือ ราคาทองมันไม่แน่นอน แต่มันมีเหตุผลเสมอครับ การเข้าใจปัจจัยเหล่านี้ จะช่วยให้เราไม่ตกใจเมื่อเห็นราคาทองเหวี่ยงแรงๆ และจะมองเห็นโอกาสที่คนอื่นอาจจะมองไม่เห็นด้วยครับ ข้อที่ สาม ทองคำปลอดภัยจริงไหม แล้วควรลงทุนเท่าไหร่ดีครับคำถามนี้ดีมากครับ เพราะทุกคนมักจะคิดว่าทองคือที่หลบภัย ซึ่งก็จริงครับ แต่ต้องเข้าใจคำว่าปลอดภัยให้ถูก ทองคำปลอดภัยเพราะมันไม่สูญค่าจากระบบ แต่ไม่ได้หมายความว่าราคามันจะไม่ผันผวนนะครับ ลองย้อนกลับไปดูในอดีตได้เลยครับ มีช่วงที่ทองขึ้นทะลุฟ้า เช่นปี สองพันยี่สิบ ตอนโควิด ทองแตะเกือบ สองพันหนึ่งร้อย ดอลลาร์ แต่ก็มีช่วงที่ลงแรง เช่นปี สองพันสิบสาม ที่ทองร่วงเกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ภายในปีเดียว เพราะฉะนั้นถ้าคุณเป็นมือใหม่ อย่าเพิ่งทุ่มหมดหน้าตักครับ ให้เริ่มจากสัดส่วนที่พอเหมาะก่อน เช่น สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของพอร์ตการลงทุนทั้งหมด หรือถ้าเพิ่งเริ่มจริงๆ แค่ซื้อเก็บสะสมเดือนละนิดๆก็ยังดีครับ ทองคำคือสินทรัพย์ที่เหมาะกับการถือระยะยาวมากกว่าการเก็งกำไรระยะสั้น เพราะมันช่วยรักษามูลค่าในช่วงเวลาที่เงินกำลังเสื่อม พูดง่ายๆก็คือ ถ้าเราอยากนอนหลับสบายในโลกที่เงินผันผวน ทองคำก็คือหมอนทองที่ช่วยให้ฝันดีได้ครับ แต่อย่ากอดแน่นไปนะครับ เดี๋ยวหนักเกิน ข้อที่ สี่ เข้าใจช่องทางซื้อขายให้ดี จะได้ไม่โดนหลอก เรื่องนี้พูดแล้วหลายคนมีอาการ อืม จริง เพราะมีคนโดนหลอกจากทองปลอม ทองดิจิทัลเก๊หรือแพลตฟอร์มเถื่อนอยู่เรื่อยๆ ดังนั้นก่อนจะลงทุนทองต้องรู้ว่าเราซื้อจากใคร ถ้าซื้อทองแท่งหรือทองรูปพรรณควรซื้อจากร้านทองที่มีใบรับรองมาตรฐาน เช่น เยาวราช ขั้วเส้งเฮง เอ็ม ที เอส วาย แอล ที Intergo เป็นต้น อย่าซื้อจากออนไลน์ที่ไม่มีชื่อเสียง หรือคนแปลกหน้าที่บอกว่าถูกกว่าร้านทอง เพราะมักจะจบไม่สวย ถ้าซื้อทองออนไลน์หรือกองทุนทอง ต้องดูว่าผู้บริการจดทะเบียนกับสำนักงานกลตหรือไม่ และอ่านเงื่อนไขให้ชัด เช่น ราคาซื้อขายต่างกันเท่าไหร่ ค่าธรรมเนียม เวลาถอนทองจริง อย่าลืมเรื่องภาษีและค่าธรรมเนียมนะ โดยทั่วไปกำไรจากการขายทองอาจมีภาษีหักณที่จ่ายในบางกรณี โดยเฉพาะในรูปแบบกองทุนหรือ อี ที เอฟ ส่วนทองแท่งปกติไม่เสียภาษีตรงๆ แต่ควรเก็บใบเสร็จไว้ยืนยันที่มาเสมอ จำไว้นะครับ ทองคำคือสินทรัพย์มั่นคง แต่ช่องทางที่ไม่มั่นคง สามารถทำให้เงินเราหายได้ในพริบตา ข้อที่ ห้า เข้าใจจังหวะและใจของตัวเองก่อนลงทุน ข้อสุดท้ายนี้ผมอยากให้ทุกคนจำไว้เลยว่า การลงทุนทองคำไม่ได้อยู่ที่จังหวะทอง แต่อยู่ที่จังหวะใจ หลายคนพลาดเพราะรีบซื้อเวลาทองขึ้น แล้วรีบขายเวลาทองลง สุดท้ายขาดทุนทั้งที่ทองยังดีอยู่ ทองคำไม่ใช่สินทรัพย์ที่ต้องจับจังหวะให้เป๊ะ แต่คือสินทรัพย์ที่ต้องถือด้วยใจเย็น และเข้าใจวัตถุประสงค์ของเราเอง ลองถามตัวเองก่อนลงทุนครับ ว่าเราซื้อทองเพราะอยากเก็บมูลค่า หรือซื้อเพราะอยากเก็งกำไร หรือซื้อเพราะกลัวพลาดโอกาส ถ้าเราตอบได้ชัด เราจะไม่โดนความผันผวนของตลาดหลอก อีกอย่างหนึ่งที่อยากฝากคือ อย่าเปรียบเทียบกับคนอื่นครับ ทองคำของแต่ละคนมีความหมายไม่เท่ากัน บางคนถือทองเพื่อสร้างความมั่นใจ บางคนถือทองเพื่อเก็บอนาคตให้ลูก บางคนถือทองเพื่อปกป้องมูลค่าชีวิต จากเศรษฐกิจที่เปลี่ยนแปลงทุกวัน ไม่ว่าเหตุผลใด ขอให้เราถือทองด้วยความเข้าใจมากกว่าความกลัว และบทสรุปของเรื่องนี้คือ ทองคำคือการเดินทางไม่ใช่ปลายทาง ทองคำอาจจะดูเหมือนโลหะสีเหลืองๆธรรมดา แต่ในความเป็นจริง มันคือตัวแทนของความเชื่อมั่นในคุณค่าของมนุษย์ที่มีมานับพันปี ทุกครั้งที่คุณเริ่มต้นลงทุนทอง ไม่ใช่แค่การซื้อของมีค่า แต่คือการเริ่มต้นเรียนรู้คุณค่าของการรักษา รักษาทรัพย์สิน รักษาวินัย และรักษาความมั่นคงทางใจ อย่ากลัวที่จะเริ่มเล็กๆครับ เพราะแม้ทองคำหนึ่งกรัม ก็มีมูลค่าในตัวมันเอง และแม้การลงทุนก้าวแรกจะดูเล็กแค่ไหน แต่ถ้าเดินต่อเนื่อง มันจะพาเราไปไกลกว่าที่คิด ท้ายที่สุดนี้ผมอยากจะฝากประโยคนึงไว้ว่า ทองคำไม่ได้ทำให้เรารวยในชั่วข้ามคืน แต่จะช่วยให้เรายังมีค่าท่ามกลางคืนที่ยาวนานของเศรษฐกิจโลก ขอบคุณที่ฟังจนจบครับ หวังว่าบทความนี้จะทำให้ทุกคนมองทองคำไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ถ้าคุณกำลังจะเริ่มต้น ขอให้เริ่มด้วยความเข้าใจ และอย่าลืม ทองคำอาจอยู่ไกลใต้ดิน แต่ความมั่นคงมันเริ่มจากใจของเราบนดินนี่แหละครับ